มาเริ่มอ่านที่หัวข้อแรกกันนะครับ Why model and what to model ก็คือเขาคงจะพูดว่าทำไมถึงต้องทำแบบจำลองนะแล้วจะสร้างแบบจำลองอะไรนะครับ เราเริ่มด้วยการไปตรวจสอบนะครับ หาโมเดลหรือแบบจำลองที่มีอยู่แล้วนะครับ ในพวก paper ทั้งหลายเนาะในบทความทั้งหลาย แล้วก็พบว่าบทความเหล่านั้นเนี่ยยังไม่ตรงกับความต้องการของเขานะ didn't meet our need นะครับ หรือว่ายังไม่ตรงกับความเข้าใจปัญหาของเขานะครับ ของไอ้ our นี่หรือว่า we พวกนี้นะครับ ก็หมายถึงกรรมการชุดที่ทำโมเดลนี่แหละ ชุดที่เขาอยู่เป็นรองประธานอยู่เนี่ยนะครับ ดังนั้นนะครับ พวกเราพวกกรรมการนี่นะ ก็เลยสร้างแบบจำลองคณิตศาสตร์ของเราขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็เหมือนกับใส่พวกinteraction หรือพวกปฏิสัมพันธ์อะไรเงี้ยที่มันซับซ้อนเนี่ยนะ ระหว่างคนนะครับ กับตัวพาหะนำโรคที่มันเป็น airborne นะที่มันล่องลอยอยู่ในอากาศได้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีพวก particle หรือพวกอนุภาคที่ออกมาจากการหายใจอ่ะนะก็พวกฝอยละอองไอน้ำลายอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีเชื้อโรคหรือไวรัสที่มันเกาะอยู่บนฝอยละอองพวกนั้นอยู่นะครับ รูปที่หนึ่งเนี่ยแสดงไดอะแกรมนะครับ แผนผังของระบบเนาะก็รูปที่หนึ่งคืออะไรก็แวบไปดูนิดนึง คุ้นๆไหมครับ รูปที่หนึ่งเนาะก็เป็นไดอะแกรมเป็นแผนผังเดี๋ยวเราจะลองมาแกะดูว่าในนี้เขาพูดเรื่องอะไรบ้างนะครับ ตัวแผนผังอันนี้เนี่ยก็นี่เห็นไหมคุ้นๆใช่ไหมมันก็อยู่ใน Appendix D ของ Standard 241 นั่นแหละนะครับ ตัวเดียวกันเลย แล้วเดี๋ยวคำอธิบายพวกนี้เนี่ยก็อยู่ในบทความที่เราอ่านอยู่ด้วยนะครับกลับมา เดี๋ยวเราจะไปพูดเรื่องรูปที่หนึ่งอีกทีหนึ่งนะด้วยไอ้แผนผังไดอะแกรมอันนี้เนี่ยนะครับ ในรูปที่หนึ่งเนี่ย เราก็สามารถทำนายแนวโน้มนะครับ ที่การติดเชื้อเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะครับ จากสิ่งที่เรียกว่า long range airborne transmission ก็คือการแพร่กระจายของเชื้อโรคที่เป็นระยะไกลนะครับ long range นะครับ ถ้าหาอ่านดูบทความที่เราเคยอ่านมาเนี่ย long range นี่หมายถึง สนใจระยะไกลไอ้คำว่าไกลที่ว่านี่ก็คือไกลไกลกว่าเมตรครึ่ง2เมตรนะครับ ถ้าการแพร่เชื้อในระยะ ต่ำกว่า 1.5 หรือ 2 เมตรเนี่ย ก็เป็น เขาเรียกเป็น close range มั้งหรือว่า short range ก็ไม่รู้ แต่เป็นระยะใกล้นะครับ ก็คือคุณมีสิทธิ์จะติดเชื้อจาก ฝอยเรียกว่าน้ำลายที่กระเด็นมาจากคนที่อยู่ใกล้เราโดยตรง หรือว่า กระเด็นมาติดพื้นผิว แล้วก็เราก็ไปสัมผัสแล้วก็เอาเข้าร่างกายเงี้ยอันนี้คิดเป็น short range นะครับ แต่ถ้าเป็น long range นี่ก็คือ airborne อย่างเดียวนะครับ พวกเราเนี่ยรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่จะสร้างโมเดลที่มันแบบ แม่นยำ100%นะครับ แต่ว่า จุดประสงค์ของเขาเนี่ยนะจุดประสงค์ของพวกเราเนี่ยหมายถึงกรรมการเนี่ยนะ เรา จะต้องมีเรียกว่า เครื่องมืออะไรบางอย่างที่เอาไว้ใช้งานนะครับ เราก็เลยทำให้แน่ใจว่าเราอ่ะเข้าใจว่าไอ้ข้อสมมติฐานที่เราใช้เนี่ย ในการสร้างโมเดลเนี่ย แล้วก็คุณภาพของ ข้อมูลที่เราใส่เข้าไปในโมเดลเนี่ย มันจะ ส่งผลกระทบต่อผลการทำนายนะครับ เนาะคือเขาทำให้ตัวเองอ่ะเข้าใจว่าไอ้ข้อสมมติฐานของเขา หรือว่าข้อมูลที่เขาใส่เข้าไปเนี่ย มันมีผลต่อผลการทำนายเนี่ยมันมีผลต่อผลลัพธ์แน่ๆนะครับ นั้นเขาก็พยายามทำความเข้าใจ สิ่งที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ในการที่จะสร้างโมเดลนี้ขึ้นมานะครับ คือเขาแต่จุดประสงค์อันนี้ก็คือย้ำจุดที่ผมคาใจมานานแหละว่า ก็ โอเคละนะไม่คาใจแล้วคือรู้ละว่ามันมี เป็นไปไม่ได้แหละที่มันจะแม่นยำ100%แต่ว่า เดี๋ยวดูว่าพวกสมมติฐานหรือว่าข้อมูลหรือตัวแปรที่เขาสร้างกำหนดเข้ามาเนี่ย มันสมเหตุสมผลแล้วเราเชื่อถือได้ไหมนะครับ เชื่อว่าสิ่งที่เขาสมมุติฐานขึ้นมาเนี่ยตั้งสมมติฐานขึ้นมาเนี่ย มันโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู รูปที่หนึ่งกันนะครับ เดี๋ยวนอกเรื่องอีกนิดนึงพอดีวันก่อนเนี่ยเพิ่งจะไปเข้าสัมมนา ของทาง ASHRAE Thailand Chapter เขาจัดนะเป็นเรื่อง241นี่แหละนะครับแล้วก็ผลกระทบในแง่ของการใช้กรองอากาศนะ มาช่วยในการลด ความเสี่ยงในการติดเชื้ออะไรพวกนี้นะครับ ก็สปอนเซอร์คือ Camfil นะแล้วก็เขาเชิญ ผู้เชี่ยวชาญจากเยอรมันมาคนหนึ่งนะ ชื่อคุณ โทเบียส ซิมเมอร์ใช่ไหม แต่ผมก็นั่งถามเขานี่แหละคำถามเดียวกันเลยคือ ไอ้ตัวเลขพวกนี้ครับ ตัวเลขพวกนี้ นะ ถามคำถามนี้เลยแหละว่าแบบเนี้ยตัวเลขพวกนี้ครับเขารู้ได้ยังไงว่ามันพอเนาะ แล้วก็ไอ้การที่ใน standard นี้เขา ใน standard นี้เขาใช้คำนี้เลยว่าแบบ เขาใส่อัตราการ เติมอากาศสะอาดเข้ามาเนี่ย เพื่อให้ความเสี่ยงในการติดเชื้อมันต่ำแล้วก็ ต่ำเป็นเวลานานๆเนี่ยนะครับ อันนี้เขารู้ได้ไงว่าตัวเลขพวกนั้นมันใช่เขาเอาดัชนีตัวไหนมาเป็นตัวดูแล้วไอ้คำว่า low ที่ว่าเนี่ย คือป๊อปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ของเวลานี่คือมันกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่อะไรเงี้ยเขาก็ตอบแบบตรงไปตรงมาก็คือไม่มีใครรู้หรอกครับ ลักษณะของการกำหนดตัวเลขพวกนี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็มาจากการนั่งประชุมกันนั่นแหละ แล้วก็เอาผลการวิจัยเอาโมเดล ซึ่งเขา พิจารณาเป็นอย่างดีเนี่ย เอามา นั่งประชุมกันแล้วก็ให้ความเห็นกันว่า เท่านี้โอเคเท่านี้ไม่โอเคเนาะ ซึ่ง จะบอกว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลมันก็ไม่เชิงเพราะว่าพื้นฐานในการตัดสินใจว่าเท่านี้ได้ หรือเท่านี้ไม่ได้เนี่ยมันก็มาจากงานวิจัยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆมันก็หลุด ไอ้สิ่งที่มันคาใจอยู่มันก็หลุดออกไปนะ ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรที่มันแบบฟันธง 100% หรอกเพราะว่า สุดท้ายมันก็มีงานวิจัยแล้วมันก็จะมีคำตอบใหม่ๆออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งในช่วงขณะหนึ่งเนี่ยเรามีข้อสรุปหรือมี guideline บางอย่างออกมาใช้งาน มันก็โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวถ้า มันมีงานวิจัยใหม่ๆออกมาเนี่ยตัวเลขพวกนี้มันก็เปลี่ยนอีกได้นะมันก็เป็นไปได้ standard 62เนี่ยอัตรา การระบายอากาศเนี่ยแก้มาตลอด หลายๆเวอร์ชันอยู่แล้ว เดี๋ยวลดเดี๋ยวเพิ่มอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้อยู่แล้วนะครับ อ่ะงั้นก็ย่อหน้านี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรูปที่1กันว่าเขาพูดเรื่องอะไร